ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ บ่อบำบัดน้ำนะฮะมีลูกปลา เสือตอปลาอะไรเล่นน้ำนะสวยงามมากเลย มีคนมาเที่ยวกันก็พอมี มีน้ำตกนะฮะตรงนั้นน้ำตกจะเปลี่ยนสีอยู่เรื่อย สีชมพูสีฟ้าสีม่วง สวยงามครับ บ่อบำบัดน้ำเสียนะฮะจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวข้างล่างนี่เป็นปลาคาร์ฟแล้วจำนวนมากมายหลาย ดูนะครับ ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟเราบ่อนี้ก็นี่ก็มี เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแต่กลางวันมาไม่ได้นะครับร้อนจัดเลย ไม่มีร่มให้บังเลยครับ สวยงามมากเลยเนี่ยนะครับยาวไปถึงนู่นเลย ในนี้มันมีสองจุดมีด้านหัวกับด้าน ท้ายอันนี้ด้านหน้าถ้าคิดไปด้านหัวก็อยู่ใกล้กับบ่อบำบัดน้ำเสียเลยนะ มีทางลงไปดูข้างล่างนะฮะสวยงามเป็นแบบเขาเรียกพักน้ำโพก็คือเหมือนกับ เมืองอะไรของญี่ปุ่นที่เขาไปเที่ยวกันนะฮะ เมืองนะ สวยงาม พักน้ำโพนะเปลี่ยนสีอีกแล้วครับนะ สวยดีถ้ามีโอกาสแล้วเรียนเชิญนะครับ คน เชิญคนรัก มีรูป ให้สถานที่เช็คอินแห่งใหม่ ให้อาหารปลาได้นะมีอาหารให้จำหน่ายขายให้ ตรงนู้นก็ปลาเต็มเลยครับ ปลาเป็นรูป โคมไฟปลาเสือตอปลาประจำท้องถิ่น สวยงามมาก มีสองจุดนะฮะมีจุดนี้แล้วก็จุดท้ายตรงนู้นอีกสถานที่หนึ่ง ครับถ้ามีโอกาสขอเรียนเชิญมาเที่ยวนครสวรรค์ก็อย่าลืมมาแวะชมกันได้นะครับ สถานที่เช็คอินแห่งใหม่พักน้ำโพ นะฮะ ช่วงนี้โควิดคนอาจจะน้อยหน่อยก็มีร้านค้ามาจำหน่ายสินค้า มาเลือกดูได้ เนี่ยมีร้านค้านิดหน่อยมีลูกชิ้นมีไอศครีมมีของเล่นปลาหมึก น้ำ ก็พอมีหนึ่ง สวยงามครับสะอาดคนไม่พลุกพล่านมาก ไม่ได้ลงไปข้างล่างนะเรามีโอกาสได้ลงไปข้างล่าง ตอนนี้ให้อาหารปลา มีอาหารให้จำหน่ายให้พร้อม ครับ มาถ่ายวิวแล้วมาถ่ายรูปจะเหมือนอยู่กับเมืองญี่ปุ่นเลยอะ เหมือนมาเที่ยวญี่ปุ่นก็บอกไม่ต้องไปญี่ปุ่นไม่ใช่เมืองเกาหลีนะครับ เหมือนกับไปเที่ยวเมืองเกาหลีเลย ครับ ไว้โอกาสหน้าครับจะมารีวิวให้เต็มๆชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ